จากอำเภอเขาวงอันโน่นหอมนองสูงคำสีทัดพนมหน้าแก่หน้าว่าเรื่องนกท่านะคะบ้านกลางโพดแพงในเลิกอะเฮอพดปลาคำเข้าจักหน่อยนะคะในเลิกก็เป็นกำลังใจเนาะไปขอพ่อเจ้าผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อนี้กะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังละเฮอพ่อนะคะในคลิปเพิ่นเลยกะและส่งความ
ของแต่ละชั้นนะสู้ยความมันงามพร้อมเจอพร้อมเพลงเฮ็ดนากันเฮาเลอเอ็ดผ่านใบสีก็ดีไม่ได้เว้าไปจางได้พากันเว้ากันมาเลยเอ็ดจะเบิดตองโกยผู้ไทยผู้มองก็คือละถือคือกันเนาะ
ขอให้โชคดีปีใหม่ทุกคนนะครับและขอให้ผู้ไทย ทั้งทุกจังหวัดในประเทศไทยนะแล้วก็ผู้ไทยทั้งโลกนี่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ สาธุ สาธุ
อันเพิ่นคือละกินข้าวอิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวเสิร์ชเพิ่นหนังเก้าอี้อยู่นี่เอาเก้าอี้มาลูกเอาเก้าอี้มาเลขไงนี่เลย มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ยเอาไปกันเอากัน ผู้เก่าผู้แก่ผู้รักผู้ใหญ่และคุณวรนัยเอ้ยอย่าลืมเอาฝ้ายผูกแขนไปมอบให้แต่ละกลุ่มเด้อผูกซึ่งกันและกันค่ะพี่น้องเว้ยเว้ยของเฮา เธอพี่น้องปองป่ายมาตุ้มมาโฮมกันอยู่นี่แหละได้ค่ะแต่ก้อนที่ละมอบไฟมงคลมอบผลไม้มงคลนี่ละเฮอลูกสาวของเฮาลูกหลานของเฮานี่อัญเชิญสิ่งที่
โหมผ้ากินป่าโหมโทยกินโกยโหมกันนะคะตอนนี้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะ ทางจังหวัดนครพนมมาได้เฮานะคะ
โอ้ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อต่อไปนี้เฮาเลยได้เอสพิธีรดน้ำดำหัวค่ะวิธีพิธีรดน้ำดำหัวนั้นเราจะเรียนเชิญท่านผู้มีอาวุโสของพี่น้องเลนูพี่น้องเขาวงเด็กค่ะเลอะมากเนี่ยกว่าผู้หนึ่งอาวุโสพี่น้องเขาวงพี่น้องนองสูง คนเพิ่นเว้าว่าถ่ายรูปได้ก็ได้ มาเอ็ดอยู่นี่เพราะว่าได้ซากหลังได้โบสถ์ได้พระธาตุงาม สุขพระฤกษ์เอ่ยขอเฉลยวาจีวันมงคลดี ที่ จะลองบายสี ท่านคณะ ที่มา พวกดิฉันพร้อมเพรียงกัน จัดสรรบายสีสง่า ขออวยพรโดยเจตนา ทั่วหน้า พระ เอ่ยเอ่ยบายสี เอ่ยบายสี ชัน ตน ดิฉัน ทุก คน มีกมล ปรีดี รำฉลองร้องรายด้วยกายวาจี โดยความรักเอ่ยและยินดี เป็นบายสี ใจ เอ่ยเอ่ยบายสี เอ่ย บายสี ชันสองเอาอารีเป็นใบตอง สลับจำลองเป็นบายสี เอาไมตรี เข้ารองรับเป็นเครื่องประดับบาทรามี โดยความรักเอ่ยสามัคคี เป็นบายสี ใจ เอ่ยเอ่ยบายสี เอ่ย บายสี ชัน สามประดับประดาสง่างามด้วยความพร้อมเพรียงกัน มิตรจิตเป็นเทียนไทย มิตรใจ เป็นไทยขวัญเอาความรักมาผูกพันทุกทุกชั้นบายสีไทยเอ่ยเอ่ยบายสี เอ่ยบายสี ชาสี เอาการุณา ปราณี ไว้เป็นที่กระแจ เจิมทั้งราษฎรและข้าราชการ มาสมานไมตรีเฉลิม เอาความเชื่อ มาต่อเติม บายสีใจเอ่ย บายสี เอ่ยบายสี ชา ขอเทพไทยทุกชั้นฟ้า โปรดช่วยอำนวยพรสี สี วันนี้วันนี้เป็นสี สุขสถาพรโรคภัยเอ่ยข้าใจจรดังคำพรเชิญบายสี ค่ะสิ่งที่เป็นมงคลกับมาฮอดมาถึงมาฮอดผ่านใบสีมาสิ่งสถิตอยู่ผ่านใบสีของเฮาแล้วล่ะค่ะนอก